สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศช่วงสายๆนะครับ ตั้งเวทีแล้วครับพี่น้อง เริ่มตั้งเวทีแล้วครับพี่น้องนะครับผม ขอกำลังใจจากพี่จากน้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ขอบคุณพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ คอนวอยเฮา ทีมงาน สุดยอดนะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับพี่น้องเริ่มร้อนแล้ว นะครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับ ใจครับ ใจ ซุ่ม เฒ่าๆนี่บ่หลับบ่นอนอีหลีเนาะ คือบ่พากันหลับกันนอน ฮะ คือบ่พากันหลับกันนอน
ฝากถึงพระเอกกานต์ชัย จงไปถ่ายนำเด้อคลิปน่ะ
ผู้ใด พ่อใหญ่ลี่เห็นบ่ ตื่นแล้วบ่นาง ป๊าดมารยาทดีเนาะ ลกในเด้อผมงอกหั่น
ว้า ทำไมอะ
นี่สิยกลงในเต็มเลย
ลกบ่ได้แล้วขอลกคือเบิดเลย
เป็นหยัง
แต่ยอมหลาย
อาบน้ำไป
ยังบ่ทันได้อาบ
เฉพาะลมพัดมามันเป็น
เป็นไง กะปิพร้อม
คืออันจังได๋บ่ฮู้ แม่โดมคือบ่นอนปกติเจ้านอนเด้ จะอาบน้ำหรือบ่นี่
อาบแล้วอ้าย ตื่นขึ้นไปอาบน้ำเลย
มื้อคืนดีใจได้ทิป ป๊าดได้หลายขนาด
เท่าไหร่
250
เลิศ 2,000
250
เขาเอิ้น 2,000
ออกพร้อมกันกับแม่ใหญ่อัน
ยอด
ปิยพรนี่ตัว
ได้คนละ50 บาท
เนาะพ่อใหญ่นั่นให้ผู้ละ50 บาท แล้วก็มีคนมาให้อีกผู้ละ100เพราะว่าอันได้ออก แต่เว้นแหมบัดนี้เดึกๆก็ถ่าเตยล่าอย่างเดียว สบาย นอนเว้นอย่างเดียว บ่ได้ซีเรียส เนาะยาย
กาแฟค่าน้ำค่าในก็เอา
แม่นค่าอาบน้ำ
แต่เมื่อคืนไคอยู่เด้ข้อยได้หลายกว่าเจ้าอยู่เด้
ได้เท่าไหร่
5 บาท
ฮะ
5 บาท
5 บาท
500
500บ่เออดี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 
ใครก็เจ้าดิ
เอา
ไอ้อยู่บ่ได้ซื้อกับข้าวกับน้ำเพราะว่าบ่ได้เบิกค่าตัวเฮาอยู่ไปล่ะหากับข้าวได้เพิ่นว่าสิต้มเครื่องในเพิ่นนะ
แม่นแม่น เออ จักหน่อยสิไปอาบน้ำถ่ายคลิปนี่แหละไปอาบน้ำ
มีห้องน้ำตัวนี้10 บาท
ห้องน้ำสะอาดสะอาด
ก็โอเคใช้ได้
อาบไปนี่โอ้ยยัง ไปไหมไปอาบ
มาถามดูเถอะ เป็นจังได๋ค่อยถามดูที่ว่าเจ้าของงามบ่เดี๋ยวนี้
บ่แม่นนี่ก็บ่ทันได้อาบคือกัน จะมากินอั่นข้าวกับส้มหมูไปละห่อหนึ่ง
ก็ว่าสิกินกับข้าวสมหมูชวนให้แม่กินข้าวแต่ว่า
ส้มหมูแม่ติ๋มแซ่บแซ่บ บอกสิบอกให้เลาเซาอั่นมาลำไปคั้นส้มหมูขายซะว่า
เนาะ
เลาคั้นแซ่บอีหลีเดะ
อ๋อ สิกินมื้อนี้ล่ะ
พอ
ท่าข้าวอยู่
สูตรใดน้อ เอ้าตามบายเด้อพักผ่อน ครับพี่น้องครับบรรยากาศอ้าวพี่ช้างอีกแล้ว อัปเดตตลอดเลยนะ ให้กำลังใจกันนะครับผมตั้งเวทีแล้ว เดี๋ยวมาดูความ นี่เกาะ นี่เกาะ ที่กลางเราบ่เดี๋ยวนี้ ตั้งเวทีแล้วครับตอนนี้นะ ใช่อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งครับ ติดถนนใหญ่เลยนะครับวันนี้ ติดถนนใหญ่เลยนะครับ อีกสักครู่มาชมกันนะครับอีกสักครู่มาชมกันนะครับ นะครับพี่น้องมาเด้อหลังจากเบิ่งเขาตั้งเวทีมา
กินอย่างเดียวอ่ะ
บ่ทันแล้ว สวัสดีจันหวาง
แล้วก็ที่เขาก็บอกม่วง
เป็นจังได กินข้าวกับม่วง
บักม่วงผมขืน
เดี๋ยว จังไดคือว่าม่วงข่มขืน
บ่หวาน
มันบ่หวานมันเด้ <laughs> แนวก็จะอ่อน
เออจะมักหวานหวานหลาย
เดี๋ยว
แต่ว่าทำนี่นะว่า
ออนซ่อนรถ แล่นอยู่หมดมือมึงเนี่ยพี่น้อง นี่ก็นั่งอยู่ข้างรถนี่แหละ เนี่ยนั่งอยู่ข้างรถนี่แหละพี่น้อง เบิ่งอาจารย์วางกินข้าว
มันบ่มีหม่องอยู่เนาะแต่ว่าใครอยู่ว่ามีห่มไม้พ่อได้อยู่ข้างทาง
แม่น แต่ว่าหมู่บ้านนี่ฮ้อนคัก นี่แหละความลำบากครับพี่น้องแต่ว่าอดเอา ย้อนว่าตัวกอเนาะ
งั้น ว่าพ่อได้ หาแนวไปทำมาหากินพ่อได้
พอได้ค่าน้ำค่าไฟพี่น้องเอ้ยดีกว่าอยู่ซื่อๆ
ต่อชีวิตไปอีก
นี่ครับพี่น้องห้าแดกดากรถคือหลายแต่
รถ เดี๋ยวบัดทีเมียข่อยสิเก็บใส่ถุงพลาสติกแม่น้ำอยู่ไปบ้านเฮาอยู่รถบ้านเฮาบ่หลาย
แม่น
ข่อยสิไปปล่อย
เอาไปเล็กหน่อยเล่น
ข่อยสิไปให้เด็กน้อยเล่น
เดี๋ยว ถนนเส้นนี้รถคือหลายแต่เหรอเพชรเกษมบางแคเนาะแม่นแม่นแม่นโอ้
แม่น น้องแขมซะดอก
น้องแขมถนนเพชรเกษมนี่ไปหันก็อ้อมหน่อยแม่นบ่ สมุทรสาคร สายสี่ห้วยอ้อมน้อยอยู่ทางใด มาเด้อกินข้าวห่าแดกดากไผก็ได้ เอิ้นรถแท็กซี่มากินมันมีแต่บ้านเรา
นี่เดี๋ยวป้ายไหม
มาเด้อมาเด้ อ
ครับพี่น้อง โอ้ทางคนกับเวทีครับพี่น้องบ่มีหม้องอยู่
ไปอยู่พ่อใส่ห้องไม่
เทิงรถก็ฮ้อนๆเดะ
เออบ่จะห่อนแล้ว
เปิดพัดลมก็ฮ้อน
ข้อยสิไปเซเว่นจักหน่อยยาสระผมหมด
ไป เซเว่นนี่ไส บ่ไกลบ่
ข้ามสะพานลอยไปอะ ลงฝั่งนั้นก็แม่น ยาสระผมหมดแหมคันคัน แต่ว่าห้องน้ำเราก็ดีอยู่ดอก โอเคอยู่
เรื่องห้องน้ำดีบ่ได้
ฮะ
ก็พ่อได้นั่นอยู่กับห้องน้ำหลายนะห้องอยู่
กินกับหยังก็ว่านี่
นี่เดฟสุดเจ้าว่า
จบเจียงกับเขา
กินเทิงบักม่วงพี่น้องกินส้มบักส้มเขียวหวานกับข้าวพี่น้องพู้น ห่าแดกดาก <laughs> เงินจานหวังคัก มากรุงเทพคือเป็นหน้าแดงอองตองอยู่เนาะ
คนก็อยู่กรุงเทพได้ไหนมันถือกับอากาศแบบนี้
เออ
ไปอยู่บนนอกให้มันดำมันแหละ มันอยู่กรุงเทพเนี่ยมันขาวแล้วคนก็อยู่อากาศแบบนี้
โอ้คือบ่ไปนั่งอยู่พู้นซั้น
รถสิจำ
มาแน่นี่คิดฮอดบ้านบ่
เครื่องวัดแล้วโคก
อ๋อ บ้านอันเสือคืองามแท้ เดี๋ยว คือบ่ว่าจั่งใดมื้อวานนี่วันเกิด
มันเกิดก็ไป
Happy Birthday ขอให้มีความสุขมากๆเด้อสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
เพราะว่าเว้าอยู่มันเกิดกับแต่ว่ามีหยังดอกว่าได้แมงพวกปกติข่อยกับมันเกิดข่อยสิไปทำบุญตักบาตร
ครบจักปีนี่
ว้าย
50เท่าใด
54 55หรือว่า
54 53 54
บ่มันต้องเต็ม50เท่าใดนี่ เต็มเท่าใดนี่
ข่อยเกิดพ.ศ. 10อะไรบ้างจัง
10ก็โอ้ก็
อ๋อ
55เต็มแล้วเนาะ55แล้ว
55
เออ
แม่เลขสิออก55บ่จัก พี่น้องครับมื้อวานวันเกิดพ่อใหญ่หวัง ผู้ใดมามื้อนี้เอาของขวัญมาให้เราได้เด้อ <laughs> เจ้าบ่บอกมาจากไหนเนาะ
อันไอ้จุบเอาเสียมาให้ข่อยเนาะข่อยเลยไปแขวนไว้เทิงรถข่อยก็ลืมมาวันเกิดเพิ่น
เออ เออ เออ
ไปเลยว่าพี่ดู
เพิ่นว่าข่อยซื้อเสื้อผ้าไว้
<laughs>
ไปเลยนุ่งอะไรแล้ว
เออ
นุ่งละ
เจ้าคิดว่าแม่ยายดูกเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้า
เออ
ธรรมศาสตร์ข่อยบ่คิดพ้อ
แต่มาจากบอกคิดว่าฮอดบ่จกฮอดเงินจักบาท
โอ้
ไปว่าไปยังคิดว่าบ่ซื้อให้เพิ่นจะถ้ามาบ่ได้ดัน แม่เฒ่าจุ๊บสิซื้อให้แล้ว
อ๋อ
ปล่อยไปบอกข่อยนุ่งเอาซะ
แสดงว่าก็ตกกระไดพลอยโจร
แม่ ก็เลยว่านุ่งเอาโลดซั่นดอก
มันเสียเป็นงูนุ่งนี่ดีนุ่งเย็นน้อยๆมันเป็นงูนะว่าได้ไหม
แม่นเย็น รอ
แต่ว่าตัวยังไงแต่ว่ามันนุ่งสบายดี
วันเกิดสิเลี้ยงหยังน้อมื้อนี้
เดี๋ยวมื้อนี้ก็จั่งซี้ล่ะ
นี่เลี้ยงผักกับปังก็บอกม่วงอะไรมันเกิดอ่ะ
บ่มีหยังให้แล้วเนาะ
ว่าบ่ยังไงก็บอกเรา
โอ้ยเฮามาจั่งซี้เด้
ไม่ไปหาจังไหนเขาบ่มีมั่งน้ำมาเขามาอยู่ที่
เฮามาจั่งซี้เฮามาจั่งซี้เฮาก็
เดี๋ยว
จักสิไปหาไสมาให้
ข้อยสิให้ของขวัญวันเกิดเราถือไว้ถือไว้
ไอ้ยัง
โอ้คนเรามันก็ต้อง เจลอัน
เจลล้างมือ
เจลล้างมือมาของขวัญวันเกิด
เดี๋ยวจะได้เป็นกี่
เดี๋ยวให้วันเกิด
ว่าไม่นำอะไรเสีย
อ้าว Happy birthday to you
เออ ครับสวัสดีครับโอ้ทำให้เป็น ของคนมาเกิดเด้อ
กินน้ำกันไปน้ำกัน
ให้รับ ให้รับร่ำรวยๆกันใช้เอาเงินไหน
สาธุ
ครับที่เป้กันใช้เพื่อเอาเงิน
วันเกิดวันเกิด
ของขวัญวันเกิดให้
เซิร์ฟยายดูกเว้าวังเศร้าท่านบ่เว้าข่อยบ่ฮู้ได้นี่
มาแล้ว เกิดตั้งเมื่อวานนี่แหละ
บ่
เกิดตั้งว่า
นั่นล่ะ
เกิดตั้งหลายปีแล้วแต่ว่ามันครบรอบเมื่อวานนี่
แดกดาก เอาอยู่ดีไม่แห้งพ่อใหญ่
แต่ ว่าขันได้พูดแล้ว500บนตะวันขึ้นสิหลายๆเด้เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวไรเอามาคืนฉัน
เดี๋ยวข่อยสิไปบอกคนเดียวเนี่ยบอกกัน
นี่ ชอบกูมัน
เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อพ่อใหญ่เด้อ
คร
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ับครับครับ ว่าแรงร่ำรวยร่ำรวย
ฉลองวันเกิดฉลองวันเกิดให้แน่นี่
นี่
กูอยู่กินกับปลา
เออ Happy birthday to you
เกิดเมื่อวานเนี่ยเนาะ มันครบรอบวันพ่อว่าเกิดวันที่10
เนี่ย
มีนา
ครบรอบ80พอดี
ครบรอบเปีย ได้55 ปีนี่พอดี
ใกล้สิเกษียณแล้วตัวนี้
บอกเกษียณ
ฮะ
70 70ยังเกษียณ
ไปบ่ตายตายไง พอดีอยู่จักอยู่น้ำลูกเล่นดนตรีซ่าซ่าลูกจนฮอด90 ปี
โอ้
ไปพยาบาลฮอด90 ปีพุ่น ข้อยก็สิประมาณ40 50 ปีวะ
บ่ยื่นดอกหมู่เฮา
เอาก็ยืนกันอยู่แล้วผู้ใดก็สิ
เอา
อันรู้จักว่าเจ้าของสิตายก็หันใจไว้ตัวใจจะกก็หันใจไว้เขาเจ้าว่าบ่ตายก็หันใจไว้ นี่ละอาหารก็ได้
เอานะ ฉลองวันเกิดครับฉลองวันเกิด
ฉลองวันเกิดปาดมะม่วงนี่แหละ
แต่เรามาเกิดปลาบะม่วงกินครับบะม่วงคมขืนกินแล้วมันเกิด
เอา มื้อนี้เป็นวันเกิดพยาบาลก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงเอา
ครับ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย
ครับ
คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาอยู่ดีมีแห้งตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเด้อพยาบาลเด้อเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางั
ครับ ครับคร บ
ขอบคุณครับพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม